กูคันจมูกก็ไม่ได้นะเพราะกูยกมือปุ๊บแม่งก็มีตัวอะไรพุ่งออกมา
Skip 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 ไม่ยากไม่ยาก
ว่ากูอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย
play ไงกด play กด play ดิ
mission อะนี่มันเหมือน
ไม่กดขวาบนนะ play
ออดิชั่น
มันกูตอนเนี้ยมึงกด play มึงกด play แล้วมึงกดเพลงแรก
นี่กูกด play กับมึงได้นี่นี่นี่
เออเออเออเพลงเดียวกันอยากเล่นได้ปะ เอาใหม่รอไหม
เฮ้ยออดิชั่น ว้าวว้าว เพลงลิขสิทธิ์วะเนี่ยช่องกูโดนแบนแน่
โดนแน่
What the dog doing?
มึงมาพากูมาเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะ
กระจ้วนไง
น่าน่า ทำไมมันตลกจังวะ
<laughs>
มันเหมือน ไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงตัวดูตัว Roblox เต้นเลย
เออกูอย่ามึงหลอกให้กูไปมองไงกูจะได้ตีกดไม่โดนเดี๋ยวโป้
ทำไมวะ
กูเนี่ยมึงรู้
แผนเยอะ
กูรู้อยู่ไอ้สัตว์กูกูกดลำบากอยู่ไอ้เหี้ย อ๋อเฮ้ยชิงกันอยู่เหรอ
เออแข่งอยู่เว้ย แง่
เฮ้ยโป้เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไม่ได้มองไม่ได้มอง
คนนั้นรู้
เฮ้ยโป้มีเดือดด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้โป้มันมันมีเดือดด้วยอ่ะ
เออ
เฮ้ยกูเดือดแล้วโป้โป้โป้มึงกระพริบตา
อืม ไอ้เหี้ยกูหลุดไปแล้ว
เอ้าไอ้หลุดเลยแต่พวกมึงอ่ะ กูอยากได้แบบ extreme อ่ะมีไหม
หมี
เอาแบบเล้าใจอ่ะ
ใครทำเนี่ย
ไอ้เหี้ยปุ่มปุ่มกูก็หลวมเหลือเกินกดค้างไม่ได้ เอาวะ perfect อะไรงี้เปล่า
อี perfect
โป้มึงดูตัว Roblox มึงดิเต้นน่ารักนะ
เออ
ทำไมมึงมึงมองยังไงวะ มึงเอาตา
เหลตาดู
เอาตาไปข้างแบบเลย ไอ้เหี้ยคอมโบแตกอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วแตกหมดรัวๆเลย โป้งใช้กี่มืออ่ะ
ฮะ สองมือเลย
เอาเยี่ยมกูหลอกใช้กูมือเดียวมาตลอดไอ้เหี้ย กูก็ว่ากูกดกดไม่ได้เลยไอ้โป้งโกงกู
เอ้ย แนะ แนะนำว่ะ
ไม่บอกเคล็ดลับ
เรียนออดิชั่น
เว้ยมันออดิชั่นปลอมอันนี้มันไอ้นี่
แบ็กกดแบ็กกดแบ็ก
Guitar Hero นิดมานิดมาเอาเอาเอาเพลงแบบโหมดยากๆหน่อยนะโป้เนี่ยเดี๋ยวพอโก้โป้มกด
อือฮึ
play เรากด play ที่หัวมัน
หาเพลงเบียว
กูเต้นได้ไหมกูเต้น
ๆไม่มีแต่เพลง easy เหรอ
What the dog doing?
มันเป็นรูปหมาสองตัวโต้คลื่นน่ะ
อ่ะลอง
เออกด ready กดละ
นิดนิดกดมาเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นมันจอยมา เดี๋ยวเดี๋ยวกด ready เลยกด ready เลย
ต้องเอาคลาสสิก
เอาวะมึงดวลกับกูใช่ไหมรอบนี้กูรู้แล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ลวกเลยอย่าอันดับลวก
เหี้ยยากจังวะ
ไอ้เหี้ยปุ่มตัวดีกูหลวมอ่ะ เอาวะเพลงมาเพลง เริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ อ้าวไม่ไม่โป้อันดับล่วงอ่ะเอากูนำอยู่เหรอ เอ้ยเออ โอ้ไอ้โป้โป้งใช้โป้อะ
แต่เป็นสมาธิอยู่
โอ้ยโป้มึง มึงต้องคุยด้วย
เย้
เอ้ยมึงเดือดยังติดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยกูสองมือไม่ได้วะ
เอเอเลน่าชอบเกมดนตรีอย่างเงี้ย
ไอ้โป้มันเดือดอ่ะ อ๋อกูรู้รู้ทุกที่กดละ
เออ อย่าชวนกูคุย
โป้โป้
ทำลายสม
เอ้ย เราต้องคุยด้วยดิเราจะปล่อยให้เพลงมันดำเนินอย่างนี้เป็นการก่อกวน
เอ้
อ้าย
โอ้ยกด
ย
ยากสัตว์
ผิดอีกเหรอวะ
คอมโบร้อยเจ็ดสิบหกว่ะ
ไอ้โป้มึงมึงกดโปรอ่ะไอ้เชี่ยมึงมึงมีโปรแน่เลย
โอ้โห
อยู่ไม่
โปร perfect อะไรเงี้ยแบบ
เออ
เพอแบบมันไหลผ่านแล้ว perfect ตลอดอะไรเงี้ย นี่อ่ะเพลงบนหัวนิด
มามาทำไม อ๋อมันกดตรงกูได้เลยใช่ไหมถ้ามันใกล้ๆอ่ะ
เออ ไงสักเพลงดิตัวดีกูกดแล้วไม่ค่อยติดว่ะ
ซื้อคีย์บอร์ด ลงทุนไหม
เพื่อมาเล่นเกมเนี้ยนะ เกมนี้เนี่ยนะ
เออ
ถ้ากดแบบ Guitar Hero กูชอบนะเว้ยหมายถึงแบบ กดจอยอะนะเพราะว่ากูเล่น Guitar Hero โป้ไม่รอบนี้มึง ไม่ได้เลยวะ เพราะกูชวนคุยเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เออ เพลง
มึง
ตอนงาน
มัน
เป็นการอ้างไอ้เหี้ย
จะคุย
เพลงมันง่ายไป
ทำไมวะอ๋อ เย้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่มีใครแตก เอาว่ะ
ดอกอะมันเนี้ย เสียอะไรเสียได้เสียหน้าไม่ได้
เนี่ยไอ้นิดมันใช้เสียง auto-tune โจมตีมึงอะโป้
เออเอาตัว <laughs> เออ ทำให้จังหวะกูเพี้ยนไปหมด
โอ้ยโอ้ยมันเริ่มเร็วว่ะ
โอ้ยเราไม่ยอม
โอ้ยกูเกือบไม่รอดแล้ว ไอ้เหี้ยเกือบนึกว่า fail แล้ว นี่มึงดูกู เอ้า fail มันก็เอ้าไอ้เหี้ยกูหลุดแล้วไอ้เหี้ยพวกพวกมึงไอ้สัส
แขก
กูพูดเยอะ แตกเอง
เออ
นิดนิดมึงกูเดี๋ยวกูแชท Facebook ไปหามึงนะเว้ยมึงต้องเปิดมาตอบแชทกูด้วยนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้
ไอ้โป้โป้โป้
ไม่วะ
เมื่อไอ้นีโนะมึงเอ
<chuckles>
ไอ มึงแตกอ่ะมึงลองไปดูดิ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยชนะสุดเสียว่ะ
เย้ย
เฮ้ยทำไมพวกมึงเป็น เนี่ยกูกดปุ่มอ่ะบางทีอ่ะกูกดโดน
ไอ้เหี้ยกูแตกเหี้ย
กูกดโดนแล้วมันแตกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต้มแพ้โป้
เป็นไปไม่ได้
โป้แต้มแพ้นิดเดียวเอง
อืม
เฮ้ย กูไม่ยอมแล้วโอ้โหยากกันแปดหมื่นเลยเลย
เย้ย <chuckles> แปดหมื่นเหรอ
แปดหมื่นกับห้าหมื่นนี่เที่ยว
เออ <chuckles> ไม่ยอมอะ
พอละเกมนี้ไม่ผ่าน
<chuckles>
ถ้าถ้ากูแพ้นี่ถือว่าเกมนี้นี่ไม่ผ่านเพราะ
เพลงไหมเพลงไหมให้แก้มือ
อ่ะได้ได้ได้ไอ้แต่ปุ่มมันมันมันไม่ติดอ่ะกูอยากย้ายปุ่มไปกดตรงเลขตัวอื่นเหลือเกิน
เอ้ยเพลงนี้น่าจะยาก มามามา
โอเค
โอ้ยพี่เขาสี่สัตว์
แต่แม่งแต่แม่งทำดีไป
ดีดีทำดีมาก
ไอ้ทำดีอยู่นะ
แต่ไม่ดีตรงกูแพ้ เฮ้ย
โอ้ยมาถึงก็กราฟโตเลย
โหเพลงมันเดือดจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮียเฮียเนี่ย
เฮ้ย
แต่
ยังยังยังมันไม่หลุดเว้ย
เหี้ย จังหวะแม่งกูจับจังหวะไม่ถูกเลย
โอ้กูเกลียดเพลงเนี้ย เพลงเนี้ยแบบ ไม่มีจังหวะให้กู ไอสัตว์กูนึกว่าออดิชั่น
อ้าว
เออยาก <laughs> กูหาเพลงยากอะ
เราเล่นโหมดยากๆไม่ได้หรอ
ไม่ได้ต้องซื้อ ไอ้ยหย่อยนำได้ไงวะ
ไอ้ยังมันเล่นในโทรศัพท์ไงนิ้วมันกดได้อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ กูคันจมูกก็ไม่ได้นะพอกูยกมือปุ๊บไปก็มีตัวอะไรพุ่งออกมา
อ้า
โปโปโปดูสกอร์กู
เออ ทำไมวะ เออ
อย่าอย่า นี่นี่ กูแก้เขาเรียกว่ากูทวงคืนความยุติธรรมให้ช่องกูได้แล้ว
เฮ้ย
เจ้าของช่องจะแพ้ไม่ได้ เนี่ยกูกดมันไม่ติดอีกแล้วอ่ะกูกดมั่วไป
เอาไม่ด้วย
มั่วจัด เพลงแม่งมันดิ
อ้าว ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยทำไมปุ่มกูกดไม่ได้อ่ะปุ่มมันกดไม่ติด เนี่ยกูต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดเพราะเกมนี้เหรอ
เออ
ดูเกมอื่นด้วย
เนี่ยคือจะเห็นเลยว่าว่ากดปุ๊บแป๊บเดียวแม่งหลุด โหมัน
ไอ้เหี้ย
โอ้ ยไอ้ป้อ
เป็นไงเห็นไหมโป้ ของจริงมันอยู่ตรงนี้เว้ย
โอ้ย
หรือว่ามึงอย่ามาพูดว่ามึงอ่อนให้กูอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เออ อ่อยให้
นั่นนะ
มันมี leaderboard เนอะเล่นไป
มึงจะไปเทียบกับปีศาจพวกนั้นทำไมอะ